안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ KARINA แล้วก็ ZB1 นั่นเองนะครับหรือว่า Zero Base One ที่ในตอนนี้มีการคาดการณ์ออกมาแล้วก็ลือๆกันนะครับว่าHANBIN จาก Zero Base One และ KARINA จาก aespa นั้นกำลังเดทกันอยู่หรือเปล่านะครับ มีการออกมาตั้งข้อสงสัยจากทั้งแฟนคลับด้วยนะครับ รวมไปถึงชาวเนติเซนเกาหลีที่แบบว่าสังเกตการมาแล้วก็นำเรื่องราวของHANBINและKARINAนั้นมาเชื่อมโยงเข้าหากัน แล้วก็วิเคราะห์กันว่าทั้งคู่เนี่ยเดทกันอยู่หรือเปล่านะนะครับ เริ่มจากเรื่องของส้มนั่นเอง ทั้งคู่เนี่ยเคยลงเรื่องเกี่ยวกับส้มไว้คล้ายๆกันนะครับ แฟนๆก็นำมาโยงกันHANBINเนี่ยลงรูปส้มนะครับใน bubble บอกว่าอยากจะแต่งงานกับส้มเขียวหวาน และKARINAเนี่ยก็เคยลงส้มนะครับใน story ไอ จี ด้วยบอกว่าความรักบนส้มเขียวหวานนะครับ แต่ว่าในข้อความใน ไอ จี Story ของKARINAเนี่ยจะแท็กไปยังหนิงหนิงนะครับ อาจจะแบบว่าแซวเล่นกันกับน้องหรือเปล่า แต่ว่าชาวเน็ตเห็นก็จับมาโยงกัน แต่ระยะเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างห่างกันนะครับHANBINลงไว้อีกวันหนึ่ง แล้วก็ประมาณวัน สอง วัน สาม วันเนี่ยKARINAก็ลง ไอ จี Story ไม่ได้ลงวันเดียวกัน เวลาใกล้เคียงกันเลย นอกจากนั้นก็มีเรื่องที่HANBINเนี่ยได้ร้องเพลง Bye Bye My Blue นะครับ เป็นเพลงของคนคลั่งรักมากๆเลย และก็มีข้อความประมาณแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะส่งเพลงนี้ให้กับคุณ วันนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุด อยากจะบอกทุกคนว่าผมรู้สึกยังไงในวันนี้คิดถึงมากๆอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็โยงเข้าไปกับคำว่า my blue หรือว่า blue นั่นเอง ไปคล้องกันกับชื่อ ไอ จี ของKARINAนะครับใน ไอ จี เดี่ยว KARINA Blue โยงไปถึงการเล่นของทั้งคู่นะครับที่เล่นกับแฟนคลับเนี่ยในงาน fansign เพราะว่าทั้งสองคนเคยทำ challenge ที่อยู่ใน challenge เดียวกันนะครับ เป็นการเล่นมายากล และแฟนๆก็บอกว่า challenge นี้เนี่ยเป็น challenge ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งสองคนนั้นเลือกที่จะมาเล่น challenge นี้เหมือนกัน ปิดท้ายด้วยเรื่องของ challenge อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าHANBINกับKARINAเนี่ยเขาเคยทำ challenge ร่วมกัน ครั้งนี้ก็เป็นการเต้น challenge นะครับ และแฟนๆก็แบบสังเกตว่าเฮ้ยทำไมทั้งสองคนเนี่ยดูใกล้ชิดกันได้แปลกๆนะครับ ไม่เหมือนกับไอดอลหญิงไอดอลชายคนอื่นๆ ที่มักจะเว้นระยะห่าง และก็ดูมีเคมีอะไรบางอย่างที่แบบมันแปลกๆไปหรือเปล่านะนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ้าก็พื้นที่กล้องเนี่ยมีแค่นั้น ถ่ายใกล้กล้องก็ต้องอยู่ใกล้กันอยู่แล้ว เพื่อให้เห็นทั้งสองคน ดังนั้นอันนี้เนี่ยปัดตกไปได้ เพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยก็เล่น challenge แบบนี้เหมือนกัน จากเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็นำมาโยงเข้าหากันนะครับ บางคนก็ลือกันว่าKARINAกับHANBINเนี่ยเดทกันอยู่แน่นอน แต่บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้น เรื่องส้มก็เป็นแบบว่าเอ้ยกินส้มก็บอกแฟนคลับของHANBINเนี่ยแกะส้มไปหมดแล้ว แต่ว่าของKARINAเนี่ยลงส้มเป็นลูกเลย แล้วก็ แท็กไปยังหนิงหนิงด้วยอาจจะเล่นกันกับน้อง ส่วนเรื่องเต้น challenge ที่อยู่ใกล้กันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าในตอนนี้ไอดอลวงไหนเขาก็เต้น challenge ร่วมกันทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรที่แปลกไปเพราะว่านี่คือยุคใหม่เป็นการโปรโมทในอีกรูปแบบหนึ่งของทั้งสองวงนะครับทั้ง KARINA แล้วก็ทั้ง Zero Base One สำหรับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยแฟนๆของทั้งสองคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แต่ยังไงก็ตามต่อให้ทั้งคู่จะเดทกันหรือไม่เดทกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องของทั้งสองคนเลยนะครับเดทกันก็ดีไม่เดทกันก็เป็นเพื่อนกันตามปกติ แต่เรื่องเดทเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับความรักเป็นสิ่งที่ดี ถ้าหากว่าศิลปินของเราเนี่ยจะมีความรักก็ควรที่จะสนับสนุน และทั้งคู่เนี่ยก็โตกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแฟนคลับทุกคนเราเชื่อว่าเข้าใจกันได้แน่นอน ต่อให้ KARINA จะเดทกับ HANBIN หรือไม่เดทกับ HANBIN เดทกับคนอื่นหรือ HANBIN จะเดทกับ KARINA หรือเดทกับคนอื่นก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ KARINA และ HANBIN aespa และ Zero Base One ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับใครคิดเห็นยังไงเม้นต์กันมา และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง